สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ มาแล้วกับคลิปความรักของคุณนะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มาดูซิว่าความรักของคุณนั้นจะมีแนวโน้มอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับการเปิดไพ่จะเป็น สถานการณ์โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นชมเพื่อความบันเทิงหรือว่าเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเราแค่คนเดียวนะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะมากด้วยเช่นกันนะคะ เนาะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ เกิดในระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ การแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะ แต่แนะนำให้ เน้นชมแบบลัคนาก่อนนะ เพราะว่าลัคนาเนี่ยจะตรงที่สุดแล้วนะคะ ส่วนราศีนี่จะเป็นมุมกว้างนะคะ เดี๋ยวจะมีไพ่หนึ่งสำรับนะ ที่จะเอาไว้ส่องให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ที่อยากจะรู้ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณนะคะ ว่าเขาคิดยังไงบ้าง หรือว่า ในลักษณะที่คุณเพิ่งจะคบกันได้ประมาณ 3-4 เดือน ไม่เกิน 6 เดือนนะคะ จะเปิดให้ ดูด้วยนะคะ ว่าเขาคิดยังไงบ้าง เขาจริงใจหรือเปล่านะคะ นะคะสำหรับไพ่หลักเนาะนะคะ ได้ไพ่แห่งการติดต่อสื่อสาร การพูดคุยนะคะ เหมือนกับว่าคุณและแฟนเนี่ยจะมีการที่จะเหมือนกับว่าเราคุยกันมากขึ้น ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีปัญหากันนะคะ มีเรื่องมีราวกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยคุยกัน บางท่านก็ทำร้ายความรู้สึกกัน แล้วก็มีเรื่องโกหกในนี้ด้วยนะคะ เอาละนะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณด้วยนะ ที่จะแก้ไขหรือไม่ก็ พยายามที่จะ เปลี่ยนตัวเอง นะคะ ให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ คือจะมีการเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ อะไรที่เคยผิดเคยพลาด อะไรที่เคยมีปัญหากันนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราและแฟนจะมีความร่วมมือร่วมใจกันดีกว่าเนาะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ท่านที่ไม่ได้ชัดเจนมาก่อนหน้านี้นะคะ หลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีปัญหาในเรื่องของสถานะไม่ชัดเจน อะไรที่มันคลุมเครือขมุกขมัว การที่เหมือนกับว่า เขา ไม่ปกติ นะเขาดูแปลกๆ ดูโมโหร้ายอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ เอาละถึงเวลาที่สิ่งเหล่านั้นจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ตอนนี้เขารู้จัก รู้แล้วล่ะว่าใครที่มีคุณค่านะคะ รู้ใจตัวเองนะคะ เราคือความสุขของเขา เราคือคนสำคัญและเราเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง คือเป็นที่หนึ่งในใจของเขาอะค่ะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เป็นห่วงเราด้วยนะคะ เป็นห่วงใย เป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ มีการช่วยเหลือกันด้วย แต่ที่นี้นะคะ หลายคู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกนะ รักนะ แต่ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกเลยนะคะ เป็นชาวกรกฎนะคะ กรกฎเป็นทหาร เป็นตำรวจก็ได้ เป็นคนที่เป็นวิศวกรก็ได้นะคะ ทีนี้จะบอกว่านะคะ มันจะมีระยะห่าง อย่างเช่นเขาอาจจะไปทำงานในต่างประเทศ หรือว่าเขา มีการเดินทางอยู่ตลอดนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้เราสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ดีกับเรานะคะ เดี๋ยวจะส่องความคิดความรู้สึกของเขาดีกว่านะคะ ว่าเขาคิดยังไงบ้าง มันเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะทำตัวดีขึ้น แต่ พฤษภนะคะ คุณ จากเรื่องราวที่เป็นอดีตที่เขาเคยทำร้ายคุณน่ะ คุณน่าจะมีการปกป้องตัวเองอยู่นะคะ มีการเขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามีขอบเขตให้กับเขาด้วยนะคะ อย่าล้ำเส้นประมาณนั้นนะคะ หรือไม่ก็ปิดความรู้สึกตัวเองเนี่ยแหละนะคะ รู้สึกอะไรก็ <laughs> เป็นห่วงเขาแต่ก็ไม่อยากแสดงออกให้เขาได้รู้ว่าเราเป็นห่วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ รักเขาแต่ก็ไม่แสดง อะไรเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาคิดยังไงบ้างในตอนนี้นะ สำหรับชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองนะคะ คนไกลเนาะ มีไพ่แห่งการรอคอยเกิดขึ้นนะคะ The Devil มาอีกแล้วนะคะ เอา ทำไมเขา ดูแย่จังเลย คุณไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าไพ่10ดาบเนี่ยคุณทำเขา <laughs> ไม่ใช่เขาทำคุณนะ ไพ่สลับกันก็ได้ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ เพราะว่าไพ่ อัศวินถือถ้วยนะ คือไพ่ตัวเนี้ยนะคะ บ่งบอกว่าเขาอะ รักคุณนะ แต่ทีเนี้ยมันมี The Hangman เนี่ยเข้ามาร่วมด้วย เป็นความรักที่มันพัฒนาไปต่อไม่ได้หรือเปล่า นะคะ มีปัญหากัน แล้วก็เขาเสียใจอะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเขาเหมือนกับว่ากำลังชั่งใจตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ คุณทำร้ายเขาคุณโกหกเขาไหมนะคะ หรือคุณ กำลังที่จะมี คนใหม่เข้ามา ก็ได้ในบางท่าน เพราะมันมีไพ่หนึ่งดาบอะเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีหนึ่งคทานะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ย เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณกำลังมีคนใหม่หรือเปล่า นะคะ มีคนอื่นเข้ามา จีบมาชอบคุณไหมแล้วคุณกำลังคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า อันนี้ในความคิดของเขานะคะที่เขา รู้สึกรับรู้ได้อะค่ะ แล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปถ้าคุณไม่เลือกเขา นะคะก็ได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมีชาวราศีมังกรพฤษภนะคะแล้วก็มีราศีกรกฎนะคะ รักแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นเอง ชาวพฤษภนะคะ คุณจะทำยังไงต่อไปเนี่ย หลายคู่นะคะหลายคู่เนี่ย เหมือนจะจบเรื่องจบปัญหา นะคะปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆที่มันเคยเกิดขึ้นหลายท่านก็คือจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะคะ จบจากสิ่งเดิมๆแล้วก็อย่าเอาเรื่องเดิมๆเข้ามา พัวพันอีกเลยเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเลยแล้วก็ มา พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นดีกว่า นะคะแต่ที่เนี้ยการที่จบลงไปมันก็ยากที่จะลืม เรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะมันก็เลยยังมีความอึดอัดอยู่ในนี้ด้วยนะคะมันยังไม่โฟลว์อะ พยายามอยู่นะคะพยายามอยู่ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับว่าเขาก็กักๆตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ เอาล่ะนะคะชาวพฤษภจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะจบเรื่องเดิมปัญหาเดิมๆแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่มาเคลียร์กันใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ เนาะ ทีเนี้ยมันมีหนึ่ง คทาทำไมเขาถึงคิดว่าคุณ กำลังมีช้อยมีตัวเลือกอื่นเข้ามานะคะหรือไม่ก็ คุณกำลัง เจ้าชู้ อันนี้ในความคิดของเขานะ เขาก็เลยเหมือนกับว่ากักๆตัวเองด้วยเหมือนกันหรือไม่ก็ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ คุณไม่สนใจเขา <chuckles> เขารู้สึกได้ว่าคุณไม่สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คุณเหมือนกับว่าอ้างแต่เรื่องงานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าในนี้มันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาด้วย ในความรู้สึกเขา เขารู้สึกว่าคุณคบเขาเพราะเรื่องอยากที่จะให้เขาช่วยเหลือหรือเปล่านะคะ คือแค่ เขามีประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้หรือเปล่าประมาณนั้นแหละ แต่คุณก็ไม่เลือกหยุดอยู่ที่เขานะคะ อันนี้ในความรู้สึกเขานะ หรือว่าไพ่สลับกันก็ได้นะคะ เนาะ แล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะ ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะ ชาวราศีพฤษภหรือไม่ก็ชาวสองก็ได้นะ ไพ่สลับกันก็ได้ คุณจะลืมเรื่องที่มันเป็นปัญหาได้ไหม ลืมเรื่องที่มันคลุกกลุ่นอยู่ในใจลึกๆได้หรือเปล่า เปลี่ยนตัวเองได้ไหม พยายามมากพอไหม ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ดูคุณนะ ไม่ใช่ว่าคุณพยายามนิดเดียวแล้วจะให้เขาโอนอ่อนแบบโอ้ระทมระทวยให้อันนี้ไม่ใช่นะคะ คุณต้องพยายามที่จะ เปลี่ยนตัวเอง พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์น่ะ ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้มีลุ้น แต่ถ้าคุณยัง โอ้ยังนิ่งแบบว่า ต่างคนต่างอยากที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่ง take action อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเธอนิ่งฉันก็นิ่งอะไร อันนี้มันจะทำให้เราทั้งคู่ไปกันยากแล้วก็ไม่เข้าใจกัน นะคะ พฤษภที่เป็นผู้ชายดีกว่านะคะ ถ้าคุณ กำลัง เจอสถานการณ์ประมาณนี้อยู่นะคะ คุณลองพยายามดูสักตั้งหนึ่งไหมนะคะ พยายามดูสักตั้งหนึ่ง พยายามที่จะเข้าหาเขา เปลี่ยนตัวเอง ทุ่มเทเพื่อเขา ลองดูซิว่าเขาจะ เป็นยังไงบ้าง จะดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าที่หน้าไพ่เนี่ย มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างรอให้อีกฝ่ายหนึ่งพยายามมากกว่านี้อะค่ะ เขาไม่แสดงความรู้สึก ไม่แสดงความรักเลย เป็นเพราะมันเนี่ยแหละมันคาใจตรงเนี้ยนะคะ เขาถึงเป็นแบบนี้ไง มันจะมีการดู อีกฝ่ายหนึ่ง take action อยู่อะค่ะ เนาะ กรกฎเนี่ยต้อง take action จริงๆนะคะ ต้องพยายาม ต้องลุย ต้องฝ่าฟันนะ ต้องพยายามที่จะมีฉันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันต้องเป็นคนสำคัญนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องทุ่มเทจริงๆนะคะ ถึงจะ มีอะไรที่มันดีขึ้นมา สรุปแล้วนะคะ 3ใบสรุป เหมือนจะมีโอกาสดีๆด้วยนะคะ อะไรที่ไม่เข้าใจกัน เรื่องเก่าๆเดิมๆมันก็น่าจะถูกสะสางไปนะคะ มันก็สะสางไปแล้วก็เฮ้ยเรื่องเก่าๆเดิมๆถ้าเราพยายามมากพอแล้วถึงจุดๆหนึ่งแล้วนะคะเขาก็เหมือนกับว่าจะให้อภัยเราได้แล้วก็ให้โอกาสเราได้นะคะคือเราจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าจะมีแนวโน้มที่ชัดเจนขึ้นดีขึ้น มากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะ จะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะคุณจะต้องบริสุทธิ์ใจจริงๆด้วยนะคะ เนาะชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองด้วยนะคะเพราะว่าในส่วนของความสัมพันธ์เนี่ยเขาต้องการรักที่มัน ไม่ใช่ว่าเป็นในเรื่องของเงินไม่ใช่ว่าเป็นในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่อย่างอื่นเลยเขาต้องการความรักที่บริสุทธิ์ใจนะคะ อยากที่จะมีใครมาเติมเต็มในชีวิตประมาณนั้นแล้วก็ เขาเหมือนว่ามีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะเขาแค่ต้องการความชัดเจนเท่านั้นแหละนะคะชัดเจนในความสัมพันธ์ชัดเจนในความรู้สึก แล้วก็การกระทำด้วยนะคะแล้วก็พยายามให้มากกว่านี้แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะโอเคก็ประมาณนี้นะคะเรื่องราวความรักของชาวราศีพฤษภนะคะสู้ๆนะคะเพื่อคนที่เรารักนะคะ คือเรื่องเก่าเรื่องเดิมก็ปล่อยมันผ่านไปเถอะนะคะเก็บมาคิดเก็บมาพูดมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะคะ เนาะขอให้คุณโชคดีกับความรักนะคะชาวราศีพฤษภแล้วก็ชาวสองไปแล้วสวัสดีค่ะ